อันนี้หมูแดงทำเองใช่ไหมคะ
ใช่ทำเองครับ
หมูแดงปิ้งนะไม่ใช่หมูแดงต้มนะพี่น้อง
หมูแดงย่างนะ อบโอ่งหรือเปล่า
อบไห่ครับ
อบไหอ๋อ
เราเล็กกว่าโอ่งเพราะเราทำน้อยๆพอกิน
โทรใส่พริกอ่ะ
เราใช้อบไห
โอ้โห แล้วดูสิคะวันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เชฟญี่ปุ่นลงมือเอง
บรรยากาศฝนตกอากาศร้อนๆ ต้องซดก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นๆ ถูกไหม
เอานี่ไปเช็ดอะไรนี่เอากระดาษมาจะได้เช็ดมือได้
นี่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวของเรา
เช็ดได้หมด
ยังไม่สวยงาม
โอ้โห มีตั้งหลายอย่างนะเนี่ย
เดี๋ยวน้ำหมูแดงเลย
ตับก็มี ไส้ก็มี หมูแดง
หมูสับสามเกลอ
หมูสับ โอ้โห
หมูช่อสามเกลอ
บะช่อ สามเกลอ ทำไมสามเกลอ
พริกกระเทียม ก็กระเทียมพริกไทย
อ๋อโอเค
รากผักชีเขาเรียกสามเกลอ คนโบราณเขาเรียกสามเกลอ
เขาเรียกสามเกลอ เห็นไหม
รากผักชีกระเทียมพริกไทย
งานนี้เราไม่ใช้ถั่วงอกนะคะ เพราะว่าถั่วงอกมันบางครั้งคนบางคนอาจจะทานแล้วก็เกิดเขาเรียกอะไรเป็นเกาต์ วันนี้เราใช้ไอ้นี่ เขาเรียกว่าถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ที่สวนเรา
ของที่สวนทั้งนั้น
ไม่มีฉีดยา
พริกก็ที่สวน ผักชีต้นหอมก็ที่สวน ที่สำคัญก็คือมะนาวแป้นวโรชา
อืม อืม
โอ้โห
ใช่ครับ
เห็นไหมหมูแดงน่าทานไหม หมูแดงไม่ใช่เอาไปต้มๆแล้วก็
นี่ครับนี่เดี๋ยวดูชิ้นย่างดูชิ้นย่าง
นั่นนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือย่าง
ชิ้นอบ
หมูแดงอบ ตรงไหนดำก็เอาทิ้ง โอ้ น่าทาน นี่นะคะ ลวกตับ ตับ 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 โอ้โห
งั้นยังไม่กินตรงนี้หมดแล้ว